ฝันถึงการภาวนา หญิงชายใดฝันว่าได้ไปพบกับพยัคฆ์ร้ายหรือสัตว์ร้ายในป่า แล้วตนเองได้ภาวนานึกถึงคุณพระรัตนตรัย หายว่าจะหมดเคราะห์หรืออาการเจ็บป่วยที่มีอยู่ก็จะหาย ถ้าในฝันได้รับความตกใจหรือสะเทือนใจก็จะมีลาภตามมา เลขเสี่ยงโชคลงทุน แปด แปด หก แปด หก ห้า หก หก ห้า หก หก แปด ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ขอบคุณมาก สวัสดีครับ